มื้อนี้เฮาสิมากล่าวถึงเพชรเม็ดใหม่เม็ดงามของบอสโจแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หลังจากที่เพิ่นได้ผลักดันน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจนโด่งดัง มีแฟนคลับเยอะแยะมากมายเลย มื้อนี้ก็เป็นคิวของน้องโซเฟียนะครับ สาวน้อยลูกเคิ่งที่บอสโจเพิ่นเอามาปั้นผลักดันอีกคนหนึ่งนะครับ และกะน้องนั่นนอกจากความน่ารักแล้ว เสียงน้องก็มีเอกลักษณ์เด้ เพิ่นปล่อยซิงเกิลแรกนั่นก็คือสิเป็นให้ได้ไอดอลนะครับ เพิ่นกะเป็นลูกเคิ่งฝรั่งที่มีหัวใจรักในการร้องการรำเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะหลังจากได้ฟังเพลงนี้แล้วก็บอกได้เลยว่าน้องอนาคตไกลแน่นอนนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นซิงเกิลแรกของเพิ่น แต่เบิ่งแววของเพิ่นแล้ว เพิ่นกะไปได้ไกลเด้ครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากร่องเสียงของเพิ่นกะใช้ได้ทีเดียวเนาะ ถือว่าเป็นคนร้องเพราะแล้วก็ออกอักขระได้แบบ ถือว่าสุดยอดคนหนึ่งเลยนะครับ จั่งใดกะติดตามเป็นกำลังใจให้น้องโซเฟีย ให้เพิ่นโด่งดังได้เป็นไอดอลสมใจเพิ่นเนาะ กะจะเป็นแรงผลักดันให้คนที่ชื่นชอบหมอลำเนาะ บ่ว่าจะเป็นลูกเคิ่งหรือบ่ลูกเคิ่งก็แล้วแต่ ถ้าเพิ่นมีความสามารถด้านนี้ก็ซอยกันผลักกันดันเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง รับรองว่าเฮาจะมีศิลปินอีกคนหนึ่งมาประดับวงการหมอลำแน่นอนเลยครับคุณผู้ชม นอกจากความน่ารักความสวยแล้วกะเพิ่นก็ยังเสียงดีอีกพร้อมเด้ รับรองว่าอีกบ่โดน เพิ่นจะมีแฟนคลับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นผมนี่แหละ ติดตามน้องเด้อครับเด้อ